สดๆกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
กลับมาแล้วครับ
และวันนี้ผมกับคุณคัตโตะก็มีความภาคภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรในงานมงคลสมรสระหว่างคุณแทนกับน้องสต๊อปนะครับ
โอ้ มี
อยากจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวพูดถึงความรู้สึกในวันนี้หน่อยครับ
ก็วันดีใจมากครับที่ได้
โอ้โห
พบกันมานานมากแล้วนะครับ
โหใช้เวลา
โอ้สวยสวย
ก็
โห
โอ้ย
คือครั้งแรกที่ผมได้เจอ
โอ้ย
พอแล้ว
ครั้งแรกที่ผมได้เจอสต็อปเนี่ยเป็นงานมอเตอร์โชว์นะครับ
เดี๋ยว ไอ้นี่เร็วมากเลยไปเอาไมค์แป๊บเดียว
โอ้โห ช่วงแทนไปเอาไม้ปุ๊บ
โอ้โหใช้เวลา
คัตโตะเสียบเลย
โอ้โห
เคยได้ยินคำโบราณไหม
เนี่ย
อะไรครับ
ว่า
เขาบอกว่าจากนาลี3 วันเป็นอื่น
แต่เมื่อกี้ไม่ถึง 3 วินาทีเลยนะครับคุณซับเลยอ่ะ
ไม่เคยใช่ไหม ครับ
เอางี้ดีกว่า
ออกทีวีนะคะพี่
ออกทีวีเหรอครับยิ่งดีเลยครับ
นี่ คุณ
พอแล้ว
คุณคัตโตะใจเย็นครับคุณคัตโตะครับทางคุณยายคนนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ขอเพลงมาขอเพลงอัลบั้มใหม่ล่าสุดของคุณเลย
ครับผม
โอ้ดีใจมากเลยครับ
คุณยายนี่ร้องเมื่อกี้ช่วงที่แทนร้องแรปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปคุณยายแรปตาม
โอ้ จริงเหรอครับคุณยายครับ
คุณยายบอกหมักพลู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 โอ้โหสุดยอดเลยครับ
คุณยายเป็นแฟนหลายอัลบั้มแล้วนะครับ
เป็นแฟนคัตโตะแล้วเพราะคุณยายครับคัตโตะร้องเพราะไหมครับ
พร้อมไหมครับ
ถ้าร้องเพราะคุณยายปรบมือหน่อยครับถ้าเพราะ
คุณยาย
นี่นี่ไงนี่ไงเพราะจริงๆ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยโกหกนะครับขอบคุณมาก
คุณยายถามว่าเพราะ คุณยายบอกว่าเพราะเพราะอะไรถึงร้อง
อันนั้นพี่บวยแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
มอบเวทีกับลิปตาต่อไปเลยครับ
โอเคครับ
พร้อมนะเต็มที่เดี๋ยวกลับมาครับ
โอเคขอแดนเซอร์ไปคนหนึ่งได้ไหมครับ
เอาที่สต็อปอยู่เลยลูกไป
มา เพลงนี้มอบให้ใครดีครับคุณยายมอบให้กับคุณยายได้ไหมครับ
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่ห่างไกลเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่จะส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป หากใจมันมีให้ไว้ให้เธอได้รักกันไป ปฏิเสธอย่างไร เธอจะไม่อาจจะถอนตัว
เอาคุณยายช่วยผมร้องหน่อยครับ
และเป็นเพราะอะไรเธอนั้นยิ่งใกล้ ว่าเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง ล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวั่นไหวพอแค่นี้ก่อน ได้ไหม
สมเป็นหัวหน้าวง
ใจที่เคยมีมา กลับยืนไม่เป็นจังหวะมีแค่จะส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ หลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหวแม้เธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไร ก็รักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว
เดี๋ยวหาคนช่วยร้องก่อน ด้านนี้ด้านนี้ มีคนช่วยร้อง ด้านนี้บ้าง
ห้ามใจยังไงให้ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไร เธอจะ
ด้านนี้บ้าง
แต่เธอคงดูไม่ออก
ขอบคุณครับ
เธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไร รักเธอจนไม่อาจ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ